จะมาเป็นอาหารไทยเหมือนกันไม่ได้ ล่าสุดคนไทยปลื้ม 5 อาหารท้องถิ่นของไทยติดอันดับ 1 ใน 100 เมนูที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งประเทศไทยคว้ามา 5 เมนูเลยนะคะทุกคนที่ชาวโลกโหวตให้ หลังจากที่นุดาวได้นำเสนอข่าวนะของสาวกัมพูชาท่านหนึ่งนะคะทุกคนที่เปิดร้านอาหารไทยในญี่ปุ่น วันดีคืนดีเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ เธอไปเอาสกอตเทปสีน้ำเงินนะทุกคนเนาะ ไปติดตรงป้ายภาษาไทย ใต้ตรงธงชาติไทย เพื่อไม่อยากให้เขารู้ว่านี่คือร้านอาหารไทย หลังจากนั้นทุกคนขา ไม่มีคนเข้าร้านของเธอ ทำให้เธอนี่ต้องเสียใจออกมาอัดคลิปปล่อยโฮถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าไม่มีคนเข้าร้านของเธอ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะ แต่ว่าข่าวสารมันออกมาแบบนั้น ทีนี้ทุกคนขา หลายคนเนี่ยก็พูดถึงเรื่องนี้เยอะมากๆนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพอปิดธงชาติไทยแล้วกลับไม่มีคนเข้าร้านอาหารของเธอ ซึ่งตั้งแต่แรกเนี่ยร้านอาหารของเธอเนี่ยเป็นร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารไทย แต่ว่าเป็นคนกัมพูชาไปเปิดในญี่ปุ่นนั่นเอง แต่หลังจากที่เธอเอาธงชาติไทยมาวางตรงพื้นทางเข้า กับเอาสกอตเทปไปปิดธงชาติไทยตรงหน้าร้านของเธอ ทำให้ไม่มีคนเข้าร้านของเธอนั่นเอง เธอถึงกับออกมาอัดคลิปร้องไห้นะ ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าไม่มีคนเข้าร้านของเธอ อันนี้ตามสื่อข่าวที่ตีข่าวออกมานะ ข้อเท็จจริงเป็นยังไงนุดาวไม่ทราบ และนุดาวก็ไม่ได้มีทิฐิกับเธอ แต่ว่าเรานำเสนอข่าวตามข่าวที่เป็นข่าว แล้วบังเอิญทุกคนคะ ประเทศไทยนะคะ ในปี 2025 เนี่ย ประเทศไทยก็ติดท็อปอาหารไทยที่ดีที่สุดในโลก 5 เมนูด้วยกันที่ติดอันดับนะคะ ทุกคนเนาะ ก็เลยอยากจะมานำเสนอว่า จะมาเป็นอาหารไทยเหมือนกันไม่ได้ เพราะคำว่าไทยหรือว่าอาหารไทยหรือว่าฟู้ดไทยเนี่ย ต่างชาติเขาจะรู้เลยว่าเอกลักษณ์คือความแซ่บ ความนัว ความจัดจ้านของรสชาติอาหารแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย อ่ะ ทุกคนมาคิดเห็นร่วมกันสิว่ามันเพราะอะไร หลังจากที่สาวท่านนั้นเนี่ยแบบติดปิดธงชาติไทยแล้วคนไม่เข้าร้าน มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วทุกคนคิดว่าอะไรคือเสน่ห์ของอาหารไทย เดี๋ยวเรามาดูคลิปหนึ่งของฝรั่งท่านหนึ่งที่เขากินอาหารไทยแบบดูอร่อยอร่อย โอ เห็นแล้วแบบหิวตามเลยทุกคน แล้วเราจะไปพูดถึงการติดอันดับของอาหารไทยด้วย มาดูกันเลยค่ะ อุ๊ย ลืม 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 สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ไทยลาวทุกคนนะคะ เป็นการจัดรายการที่ไม่มีความเป็นอะไรที่แบบว่าลงตัวหรือว่ามีบทบาทเลยทุกคน แล้วแต่คนนำเสนอ เอาเป็นว่านุดาวพูดก่อนชัดเจนนะ ก่อนดูคลิป อย่ามาด่านุดาว อย่ามาเม้นแซะนุดาวว่าช่องนี้อวยไทย เพราะเป็นช่องที่อวยไทยโดยเฉพาะ โอเค you know เข้าใจรู้เรื่องนะคะ <laughs> แล้วที่สำคัญดิฉันเป็นคนลาวที่รักทั้งลาวและไทยไม่ต้องมาดราม่าเพราะว่าฉันมีเลือดลาวและไทยอยู่ในตัวอยู่แล้วโอเค you know you getter นะคะทุกคนไม่ต้องดราม่ากันเราคือพี่น้องกันนะจ๊ะโอเคมาดูกันเลยมา ฝรั่งคนนี้เขาชอบกินอาหารไทยมาก
โคตรอร่อย อร่อยมาก อร่อยชิบหายน่าอร่อยไหม
โอ้ อร่อยมากอร่อยชิบหายเลย
กินมาก วันนี้ผมกิน
ทำไม
โคตรอร่อย อร่อยมาก อร่อยชิบหายน่าอร่อยไหมน่ากินมากวันนี้ผมกินหมูปลาร้าครับ I literally had the same meal last night, but it's so good. I'm having it again. Isan style.
หิวตามเลยอะ
<laughs> Oh, I'm so excited.
โอ้ my god คุณทำให้ฉันหิวตามคุณรู้ไหม โอ้มันเป็นแต่แซ่บแหงโอ้กัดแตงกวาโอ้ my god มีผักกะหล่ำปี พริก ชิลลี่นิดหนึ่ง
ผมชอบ เปรี้ยวปกติคุณชอบเค็มหวาน
ไอ้อะ
ผมชอบเปรี้ยวมาก
โอ้ yes you ชอบเปรี้ยวฉันก็ชอบเปรี้ยวเหมือนกัน
คืออะไรครับ
โอ้เป็นแซ่บ
I think I see this one in green curry.
มะเขือเปาะบ้านฉันเรียกมะเขือเปาะ
กิน ฟิน ฟินกินฟูอินฟิน
โอเค หมูนิดหน่อยนิดหน่อยอย่ากินคำใหญ่แล้วมันหมดไวโอ้กะหล่ำปี chili and chili yes พริกพริก
หมูปลาร้าอร่อยชิบหายขอโทษครับล้อเล่นครับผมดูชิบหาย
อร่อยชิบหายเลย yes อ่ะ
ไม่สุภาพ I consider you guys my friends, and I'm only saying it about food.
อ๋อ yeah โอ เค ฉันให้อภัยคุณต่อให้คุณจะพูดจาไม่เพราะไม่เป็นไร
นะครับเจอกับพี่ชาย
โอเคฉันให้อภัยคุณเพราะว่าคุณบอกว่าอาหารไทยอร่อยคุณกัด chili แล้วก็หล่ำปีแล้วก็ กะหล่ำปีแล้วก็อะไรไม่รู้ <laughs> เนี่ยแหละค่ะทุกคนคำว่าอาหารไทยมันจะเหมือนกันไม่ได้นะคะ อย่ามาบูบี้ว่าดิฉันอวยประเทศไทยเพราะช่องนี้มันเป็นช่องอวยประเทศไทยอยู่แล้ว <laughs> เลิศไม่ไหวว่ะอ่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวจะหาว่าดูดาวแบบเอ้ยอวยไทยหรือเปล่าต้องบอกก่อนนะคะว่าคนเราไม่ต้องน้อยใจนะคะเพราะว่าอาหารลาวอร่อยอยู่แล้วนะคะอาหารลาวอร่อยเพราะอาหารลาวกับไทยมันเหมือนกันค่ะดูดาวก็ต้อง อวยไทยกับลาวสิคะเป็นลาวกับไทยเราก็ต้องอวยลาวกับคนไทยค่ะคนลาวน่ารักที่สุดคนไทยน่ารักที่สุดคุณไม่ต้องทะเลาะกันดิฉันรักคุณเท่ากันค่ะ <laughs> โอเคค่ะมาดูกันต่อเลยค่ะมานี่เลย <coughs> นี่เลยค่ะคนไทยปลื้ม 5 อาหารท้องถิ่นของไทยติดอันดับ1ใน100เมนูที่ดีที่สุดในโลกจากการจัดอันดับของต่างประเทศนะคะทุกคนเนาะผัดกะเพรามาแรงติดอันดับ3แซงหน้าพิซซ่าจากอิตาลี เห็นปะล่ะเห็นไหมทุกคนนี่แล้วก็ล่าสุดจ้ะล่าสุดก็มีอีกนะจ๊ะ นี่ล่าสุดก็มีอีกจ้ะ จาก100เมนูประเทศไทยก็คือติดอันดับทุกคนมีทั้งข้าวผัดกะเพราข้าวซอยและก็ผัดแล้วก็พะแนงแล้วก็ต้มข่าไก่แล้วก็แกงมัสมั่นเฮ้ยทุกคนเห็นปะ นี่คืออาหารไทย นุดาวบอกเลยนะว่าคนลาวไม่เคยเคลมของไทย เพราะว่าอาหารลาวมันอร่อย เราไม่ต้องเป็นต้องเคลมของไทยก็ได้ เพราะของลาวก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ทุกคน คือต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าที่ประเทศลาวที่บ้านนุดาวนะ ถ้าพูดถึงเรื่องร้านอาหาร ทุกร้านจะต้องมีเมนูข้าวผัดกับต้มยำกุ้ง ตบมือสิจ๊ะ ตบมือให้อาหารไทยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่คนไทยไปเที่ยวลาว คุณไม่ต้องกลัวว่าคนลาวเขาจะเคลมอาหารไทยคุณ เพราะว่าคนลาวเขามีสปิริตเขามีความแบบ เอกลักษณ์เขาไม่เคลมของใครอย่างแน่นอน เพราะของเราก็แซ่บก็เด็ดไม่แพ้ของคนไทยเนาะ เพราะฉะนั้นคนลาวจะให้เกียรติประเทศไทยมากๆ ด้วยการเขียนเลยต้มยำกุ้งนะคำว่าต้มยำกุ้งไม่ต้องเขียนไทยต่อเขาก็รู้ว่าคืออาหารไทย เพราะว่าต้มยำกุ้งคือเขาระดับยูเนสโกแล้วนะข้าวผัดกับต้มยำกุ้งมันเป็นของคู่กันนะคะเพราะฉะนั้นคนลาวชอบกินอาหารไทยเหมือนกัน แล้วทุกร้านอาหารในประเทศลาวจะมีเมนูนี้เป็นหลักเป็นเมนหลักเลยต้องมีต้มยำกุ้งกับข้าวผัด แล้วทีนี้นุดาวเองในฐานะของผู้บริโภคและชอบกินอาหารไทยสำหรับนุดาวมองว่าอาหารไทยเนี่ยมันมีความจัดจ้าน มันมีความแซ่บมันมีความเผ็ดนะคะ ทุกคนมันทำให้ฝรั่งหลายคนเนี่ยทุกคนพอเขากินของจืดๆมานานเนาะ อาจจะทำให้เขารู้สึกแบบโอ๊ย ไม่อยากกินแล้วอาหารรสจืดอยากกินอาหารที่มันแซ่บๆดีกว่าเขาก็เลยนึกถึงอาหารไทย ทีนี้พอสาวกัมพูชาท่านนี้ทุกคนขาไปเปิดร้านอาหารไทยในญี่ปุ่น พอคุณติดธงชาติไทยอ่ะมันจะเป็นภาพจำของต่างชาติเว้ยคืออารมณ์แบบว่าเขาไม่รู้หรอกว่าคนที่มาเปิดอ่ะเป็นคนไทยคนไหนเขาไม่รู้หรอก แต่คำว่าธงชาติไทยหรือว่าฟู้ดไทยอ่ะมันคืออาหารไทย แล้วฝรั่งที่เขาเคยมาเที่ยวประเทศไทย โอเคฟู้ดไทยก็คือฟู้ดไทย แล้วฝรั่งต่างชาติโดยเฉพาะคนญี่ปุ่นเมื่อคุณเปิดในญี่ปุ่นใช่ไหมคนญี่ปุ่นที่เขาเคยมาเที่ยวประเทศไทย แล้วคนญี่ปุ่นเขาก็ชอบกินอาหารไทยนะ เขาก็ต้องจำว่า เอ้ย อันนี้คือร้านอาหารไทยฟู้ดไทย แล้วพอคุณเอาธงชาติไทยออกอ่ะ แล้วเอาธงชาติไทยมาทำเป็นผ้าเช็ดเท้าด้วย มันเลยทำให้คนญี่ปุ่นเขามองว่า เฮ้ย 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 ร้านนี้กูแบบจะ support ต่อไปไหมใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องคิดนะคะทุกคน ร้านนี้รู้สึกว่าวันนี้ฉันของขึ้นอยู่นะ เออ ไม่เอานุดาวเธอเป็นคนดีใจเย็นนะใจเย็นนะ โอเค โอเคค่ะใจเย็นละค่ะทุกคน ไม่มีอะไรละค่ะ ก็คือเมื่อคนญี่ปุ่นเขาเห็นว่าคุณเอาธงชาติไทยมาเหยียบเป็นผ้าเช็ดเท้า แล้วเอาสกอตเทปไปติดธงชาติไทยเขาก็ต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยทำไมคุณทำแบบนั้น คือด้วยความคุณเป็นเจ้าของร้านจรรยาบรรณอ่ะมันต้องมี ไม่ว่าเราจะเป็นคนประเทศไหนก็แล้วแต่การที่เราเอาธงชาติไทยเนี่ย คุณเปิดร้านอาหารไทย แล้วเอาธงชาติไทยมาเหยียบเป็นผ้าเช็ดเท้า แล้วคุณเอาสกอตเทปไปติดตรงธงชาติไทยตรงหน้าร้านอ่ะ มันไม่มีใครปลื้มหรอก อ่ะต่อให้นุดาวเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ชอบกินอาหารไทยสมมตินะ ถ้านุดาวอยู่ญี่ปุ่น และนุดาวเป็นคนญี่ปุ่น อยู่ดีๆ นุดาวไปเห็นร้านอาหารร้านหนึ่ง เอาธงชาติประเทศอื่นมาเหยียบเป็นผ้าเช็ดเท้า นุดาวก็คงจะไม่ปลื้มเจ้าของร้าน เพราะนุดาวจะมองถึงทัศนคติว่า เฮ้ย คุณขายร้านอาหารของเขา คุณขายร้านอาหารไทย แต่คุณไม่ใช่คนไทย แต่คุณเอาธงชาติไทยมาทำแบบเนี้ย ฉันก็ไม่ปลื้มนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่แปลกใจเลยทำไมต่างชาติถึงชอบอาหารไทย เพราะอาหารไทยมันมีเอกลักษณ์ มันอร่อย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนชาติไหน ถ้าคุณเปิดร้านอาหารไทย คุณจะต้องให้เกียรติประเทศนั้น ให้เกียรติสูตร โอ้ย สูตรอะไรล่ะ ให้เกียรติสูตรอาหารที่คุณเอามาทำขายนะคะ การให้เกียรติสำคัญมาก คนลาวเหมือนกัน ไม่เคยเคลมของไทย คนลาวน่ารัก ไม่เคยเคลมของไทย เอาของไทยมาแล้วบอกว่าของไทย โดยเฉพาะอาหารที่ลาว ของไทยคือของไทย จบ ขอบคุณค่ะทุกคน บ๊ายบาย